บ่เป็นน่ะมันเป็นบันไดได๋
สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดีตอนสายพี่น้อง มื้อนี้อันใส่ข่าวใส่ซียัวแล้วพี่น้องมื้อนี้
ยอดทางใดแล้วติดตามไปด้วย
เมื่อวานนี่อันฝังเสาเด้ ทาปูนฝังเสามื้อวาน แล้วก็พ่อเฒ่าเลากบไอ้กบไม้เนาะ
กบไม้ก็แล้วเรียบร้อย
กบไม้เรียบร้อยไว้อัน
ยังเหลือแต่ข่าวก็บ่หลาย แล้ว
เลาสิมื้อนี้ก็สิใส่ซียัวซะก่อน กับก่อซอง ก็สิก่อต่อมาใส่อันข้างเฮือนพี้เด้อพี่น้อง เสามันสูงเหลือจักเมตรพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าฝังลง
ฝังลงอยู่
เพราะว่าสั่งเสามาน่ะ 3 เมตร 30 พี่น้อง แต่ว่าคนที่เขาเฮ็ดเสามาให้ เขาเจ้าเฮ็ดผิด เขาเจ้าให้ 3 เมตร 50 สั่งน่ะ 3 เมตร 30 ก็เลยได้ขุดลงเลิกนะ แต่ว่าก็ยังสูงอยู่เนาะ ยังสูงเติบอยู่ ประมาณ 3 เมตรนี่ล่ะสูง ก็สิก่อขึ้นไปใส่ทางเทิงหั้นแหละพี่น้อง สิยับสูงขึ้นไปอีก เพราะว่าเสามันสูงแล้วเด้ ก็ต้องสูงขึ้นไปใกล้กับไอ้หน้าต่างประตู กว้างเติบอยู่พี่น้อง พอดีทางย่างนี่ก็พอดีย่างตักปลาพอดีเนาะ ป้าออยเฮ็ดปลาไว้ ตักปลานิล แล้วก็สิก่อออกมา ก่อสังกะสีออกมาขังปลานิลไว้อีกเนาะ ใส่เสาสี่ต้น มื้อนี้ก็สิใส่ไอ้คอซองหั้นนะพี่น้อง ที่เขาเจ้าใส่นั่งอยู่ เอิ้นคอซองเนาะ โตที่กาดมาฮอดฝั่งนี้ก็เอิ้นอันซียัว ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิอันได้มุงพี่น้อง ใส่ซียัวแล้วก็ใส่ข่าวเด้พี่น้อง ข่าวก็คือไม้แต่น้อยๆเนาะ แล้วก็มุงหลังสังกะสีบัดนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดียามสายเนาะจ้า มันก็มาแต่โม้บุญอยู่บ้านอันพ่อน้องเมยเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 ของการเฮ็ดอันบ่อนจอดรถพี่น้อง
แม่น
ไม้ เลื่อยไม้พี่น้อง เซาะ
เขาเอิ้นกบ
เซาะ กบ กบไม้
กบไม้ให้มันเกลี้ยง ให้มันตรง
6 เมตรเด้อเนาะไม้
แม่น ยาว 6 เมตร
ยาว 6 เมตร
กว้าง บ่ ไม้ยาว6เมตรกว้างก็6เมตรไม้
อันนี้นะใส่ไม้ไปอยู่หกต้นพี่น้อง พอไม้มันบ่มีต้นใหญ่แล้วมันเบิดแล้ว
แม่
มันเหลือแต่ต้นอัน
เหลือแต่สามกกพร้าวตัวนี้นะนี่ตัวข้าง
มันได้กกละสองสามโตพี่น้อง
พอไม้เฮามันหนาใหญ่เด้อพี่น้องหนา12บอยสั่ง13 14พู้นเด้อหน้าไม้
ฝั่งแล้วก็ยาวก็
แม่น
ต้องหาเอากกที่แบบมันยาวๆเลยพี่น้อง
<laughs> สร้าง
อันนี้ก็คือ
ระวังเสียนตำเด้อ
ยกโครงไว้พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้อันมุงหลังคาดอกเนาะ
<laughs> แม่น
เดี๋ยวไว้ มื้อหน้า ประมาณแต่จะว่าไงขาเงินเดือนครับ
ถ้าเงินเดือนออกพู้นแหล้วพี่น้องว่าง่ายซะ
ฝีมือพญาเลิน
พอถ้าเลิศเราก็บ่ได้ขึ้นดอกพี่น้องเราก็เลยหาช่างสองคนมาซอย
เฒ่าแล้วปวดแข้งปวดขาเพิ่นหาคนมาซอย
แม่น จะว่าง่ายเพิ่นหาช่างสองคนมาซอย
เพิ่นเอาต้นละพันพี่น้อง
แม่น
สร้างก็บ่ได้ใจเฮ็ดอัน สั่งเสามาผิดบัดนี้สิเปลี่ยนก็บ่ได้เดะ เพราะว่าเขาเฮ็ดตามเขาสั่งเราสั่งน่ะ3เมตร30พี่น้องแต่ว่าเขามาส่งผัด3เมตร50
เราได้เพิ่มเงินอีกเสียเงินไปอีกพี่น้อง
ต้นละ3,000กว่าปกติมันอยู่แต่2,000กว่าพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าตอนมื้อมาส่งนะตอนไปธุระ ส่งแม่บัดนี้เนาะ
แม่น
แม่เราบ่รู้บัดนี้มันหลายมื้อแล้วเปลี่ยนบ่ได้ อันนี้เราสั่ง เสานี่มันอาทิตย์กว่ามันจะได้
แม่นทิศกว่า
เพื่อเขาเฮ็ด
เพื่อปูนมันแห้ง ไอ้ค่าจ้างช่างอะพี่น้องบ้านนั้นบ้านเราน่ะจ้างกันเสาละพันพี่น้องอยู่ไสก็จ้างส่ำนี้ เขาเจ้าไล่เป็นเสา
ดีแต่ว่าที่ยังมีไม้เนาะพี่น้อง
แม่น
ถ้าอยากให้งามก็คือหลังคาเหล็กหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าหลายคนก็ว่าเอ้ยสมัยเฮ็ดบ่ทันสมัยนู่นนี่นั่น ก็ตามงบประมาณของเราเนาะพี่น้องไผสิบ่อยากได้งามแม่นบ่แหละ
แม่น
เฮ็ดก็อยากได้งามแต่ว่าก็ตามงบได้ส่ำนี้ก็ดีแหละเพราะว่าเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง
แม่นเราก็บ่
เราภูมิใจ
ได้รวยเนาะพี่น้องว่าง่ายซะเราก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวย
แล้วก็บ่ได้ กินได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วได้พี่น้องเพราะว่าเงินก็ปัน หามาเอง
แม่น
ด้วยน้ำพักน้ำแรงพี่น้องทุกอย่าง
แพง
เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่น้อง
แม่น
ก็เข้าใจอยู่ว่าหลายคนแนะนำนู่นนี่นั่นแต่
ว่า
เฮ็ดให้มันถูกใจทุกคนก็บ่ได้ดอกพี่น้องเนาะ
อยากได้เหล็กมันก็คันแม่นรวมก็เกือบแสนพู้นเดะพี่น้องคันว่านะใช้เหล็กนี่
5-6 หมื่น
แม่น
แต่นี่ก็ยัง
แต่นี่ก็ยังหลายหมื่นนะ แต่ถ้าคันแม่นซื้อไม้นี่ก็
แต่ว่า 20,000
แม่น
มันก็ ค่าซ่างเนาะ ค่าซื้อของ
ค่าช่าง 4,000 ค่าช่าง 4,000 ค่าเลื่อยไม้เท่าใดเกาะเรา
เกือบ
เกือบหก
5,000
แม่นบ่เกือบหก
ประมาณ 5,000 นี่แหละ
ประมาณ5,000ค่าช่าง 4,000
แต่ว่า ปูพื้นต่างหากเด้
แม่น
อันนี้เฉพาะอันนี้
ปูพื้นน่ะเขาเจ้าไล่เป็นสอบปูน สอบปูนหนึ่งต่อ100 บาทพี่น้องเขาเจ้าช่างเขาเจ้าไล่ ถ้าลาดปูนเบิดสี่ห้องนี่เบิดประมาณไอ้4,000 บาทรวมค่าช่างพี่น้อง ประมาณนั้น
แล้วเฮามุงตัวพื้นนี่ กว้างขนาดใดนี่พี่น้อง ทางนั้นก็เฮาสิสะดินหยังแล้วก็ ปูเมี้ยนเก็บของเป็นระเบียบนะเนาะ
นะ จักมื้อใดล่ะพี่น้องสิใส่ขาวแล้ว เพราะว่ามันบ่แม่นง่ายเดะ
บ่เฮิงดอกรายละเอียด
มันสิยากนำแต่กบไม้แหล้ว
ประมาณ3-4มื้อ
แม่น แต่ว่า มันสิช้าญ้อนเราได้กบไม้นะพี่น้องได้เฮ็ดกบไม้เกลี้ยงนี่แหละมันจั่งช้า คันแม่นช่างเอาขึ้นมันก็สิไว
ยังมือใช้เดี๋ยวนี้นะ ตีได้ โอ้ยไปสิหูจักเนาะ
ไปตั้งถือเลยยัง
อยู่ พุ่นเด้ออยู่คือพื้นพุ่นเด้อ
พุ่นเลย
อ๋ออยู่คือทั้งพุ่น แปะเออ ยันเนาะ
เอ้ามันคือตัวนี้ต่ำกว่าสภาพ ใส่แนวใดอันนี้
ตอบอะไรนี่
เอารถ
มื้อนี้ก็น่าสิใส่ขาวกับสีนวลแหล้วพี่น้อง
ก็ที่ใช่ว่าที่
ลงขนาดแล้วลงไว้
ลงอย่าง เออ
พี่น้องเอ้ยช่างตก <laughs> ตกอะไร
ลงไม่ลงไม่เชิญกระล่าเลยตอน
เอาไหมใช่ปะ เพิ่นสร้างตอกแล้วนะพี่น้องบ่คาลงปะวะคันได้ล่ม
ได้แกล้งไปอยู่บ่กี้นี่
แกงน้ำบ่ทันพะ มื้อซืนน่ะเอาเสาลงหลุมพี่น้องแล้วก็ใส่ปูนในเสาเนาะเขาเจ้าแล้วก็เอาดินถม เมื่อวานนี้พ่อเฒ่าเลินกบไม้ไว้ นี่บ่อนกบเราก็ มันช้านำแต่กบไม้แหละพี่น้อง คันแรกก็เฮ็ดไวแป๊บเดียว กว้างเติบได้สี่เสาก็ได้ ระวังตกอีกเด้อช่าง <laughs> มันมื่นปูนเด้ มาเบิ่งมุมพี้พี่น้อง ปีนี้ก็ได้ส่ำนี้ ปีหน้าก็ได้หลายกว่าเก่าเนาะพี่น้อง ซื้อสังกะสีใส่ก็สิประมาณหมื่นนี่แหละพี่น้อง พอดีรวมค่าตัดไม้ค่าช่าง สิเบิดอยู่ 20,000 กว่าบาทพู้นล่ะ บาดนี้เทพื้นอีก บาดนี้เทพื้นก็ประมาณ 4,000 บาทพี่น้อง เทพื้น เทพื้นลาดปูนแบบนี้ รวมค่าช่าง เฉพาะค่าเทพื้นเด้อพี่น้อง 4,000 ถ้าไล่รวมทั้งค่าหินค่าทรายอีก 2,000 ประมาณ 3,000 พอดีเป็นเจ็ดพี่น้อง เทพื้นก็บ่แม่นน้อยเด้ เกือบหมื่นเด้ เทพื้นสองสี่ห้อง สี่เสานี่ แต่เสามาฮอดนี่พี่น้อง ประมาณอัน 7,000 อันนี้ค่าจ้างช่าง เขาเจ้าไอ้สี่เสา เขาเจ้าเอาเสาละ 1,000 บาทเนาะ มุงหลังคาให้เรียบร้อย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มุงหลังคา แล้วก็แล้วเนาะ 4,000 แพงบ่พี่น้อง ค่าจ้างช่างบ้านเฮาเด้นี่ บ้านบ่าวออยเขาเจ้าไล่เป็นเสา ถ้าก่อออกมาแบบนี้ ถ้าเป็นเทพื้นก็ไล่สอบละ 100 ปูนนะพี่น้อง ช่างเขาเจ้าเอามาเป็นสอบ ไล่เป็นกระสอบเนาะ ปูน 20 สอบก็ 2,000 บาทนะพี่น้อง ไล่เป็นสอบ สอบละ 100 เฮาก็มาแต่งานพี่น้อง ไปกับสาวหลอยเนาะ มาแล้วก็เตรียมเปิดฮ้านต่อ สาวหลอยเปิดฮ้านรอลูกค้า น้ำอิหยังเฮาก็เตรียมมาไว้เบิดแล้วเนาะพี่น้อง แช่มีขายแล้วพี่น้อง ลูกค้าคนใดอยากมาอุดหนุนก็มาได้เด้อ มีน้ำ มีเบียร์ มีหยังแหละเนาะ เบียร์บ่ยังบ่ทันเอามา แต่ว่าสิเอามาอยู่ มื้อนี้ก็น่าสิใส่แต่ขาวแล้วก็สียัวนี่แหละพี่น้องเนาะ สียัวกับขาวสองเลยเนาะ ขาวก็น่าสิมื้ออื่นว่าจ้ะ ประมาณมื้อฮือมื้อหยังพู้นแหละพี่น้อง ยังบ่ฮู้ว่าสิแล้วมื้อใดเนาะ ส่วนมุงหลังคาก็ประมาณเงินเดือนออกพู้นแหละ จั่งสิขึ้นไปซื้อมาให้ช่างเพิ่นใส่ให้เนาะ มาเทพื้น บ่าวออยว่าสิเทเองพี่น้อง ลาดพื้นเทปูน บางเทื่อบ่าวออยสิเทเอง สิซื้อมาแต่ปูนกับหินทรายเนาะ อ่างปลาบ่าวอ้อยก็ใกล้สิได้ใส่แล้วพี่น้องเนาะ น้ำก็เริ่มจืดแล้วล่ะเนาะ ผู้ใดเคยใส่ก็บอกเด้อพี่น้องว่า อันนี้มันเปื่อยแล้ว แล้วเฮาจั่งเอาน้ำออกแล้วก็ใส่อีกบ่เนาะ เอาน้ำออกแล้วเป่งน้ำใส่ แล้วก็เอาอันเปลือกกล้วยใส่อีกรอบบ่เนาะพี่น้อง หรือว่าเป่งน้ำออกแล้วใส่น้ำอีกแล้วก็แล้วเนาะ ผู้ใดฮู้ก็บอกเด้อพี่น้อง บอยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ อ่างน้ำใส่ปูนปลานะ บ่ฮู้ว่าปูนมันสิจืดไวปานใดเนาะ ใส่ไม้ก็งามเด้พี่น้อง ถ้าไม้สิงามกว่าเหล็ก แล้วก็สิดีกว่าเหล็กเด้ ถ้ามันถืกน้ำมันก็บ่เปื่อยบ่หยัง ถ้าเหล็กแบบนี้อะมันบ่ค่อยดีปานใด ขี้สนิมกิน คันน้ำถืกน้ำถืกหยัง ในใจก็อยากใส่เหล็กอยู่พี่น้อง มันงาม แต่ว่างบประมาณมันสูง คือสาวหลอยเว้า ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ คลิปนี้ก็สิขออนุญาตลาแล้วพี่น้อง ขอบใจ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจเนาะ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี